นี่นะครับ วันนี้ซื้อไก่ KFC มากินนะครับ
โอ้โหลูกค้าใจเย็นค่ะ
มีลูกค้าตัวหนึ่งเดินมาจองเลย แกะเลยครับแกะเลยมา
เขาเขารู้จักค่ะเขารู้จักโลโก้
มารีบแกะเร็วๆมา KFC นี่ก็ของดีเหมือนกันของดีที่เต๋อรอคอย
กินเผ่าพันธุ์ตัวเองค่ะ
อ่าเร็วๆแกะเลย ไอ้รอกินอยู่คนเดียวเลยเราอ่ะ โอ้งานใหญ่ไหนไหนไหน
ปึ้ง ปึ้ง
ซื้อมาเยอะวะพอกินมั้ยเนี่ย
ปึ้ง ปึ้งอันนี้ไก่เผ็ดค่ะ
พอกินเปล่าวะ
ไม่กินค่ะ
พอกินไหมโอ้ยเดินด่วนไหนชิมชิมนิดนึง ชิมนิดนึง
ฟังเสียงนะคะ เสียงคือพอใจ
ออ ออเรามีเวลากินข้าวด้วยโอ้แมวไปก่อน มีอะไรอีกอย่างมีอย่างอื่นไหมเนี่ยมีอย่างอื่น
เลือกเลือกก่อน นักเก็ตไหม อ๋อ เดิน เดินหาจริงจังเลยนะ
อืม อ่า KFC ก็ได้อ่ะกินกิน โอ้ยของดีจริงๆเลยงานเนี้ย อ้าย คนยังไม่ทันกินเลยลูกเพิ่งมาวางให้คนกินก่อนได้ไหมลูก
อย่างรีบ
หืมจะหิวไปไหนอะลูกฮะมารยาททางสังคมมีไหม มีใครสอนไหมเรื่องเนี้ยหืม ต้องให้คนก่อนหรือเปล่า หืม อ้าว
ไม่ ไม่รอแล้วแต่ว่า
หืมต้องให้คนกินก่อนหรือเปล่าเราอะ
หิวมาทั้งวัน
ทำไมเราถึงกินก่อนคนนะลูกป๊าป๊าใจตังป๊าป๊าป๊าไม่ได้กินเลย
ไม่สนใจกล้องเลยอะ
ฮะไม่สนใจกล้องเลยนะมันของดีใช่ไหม หืม จิ้มมัน ไอ้อย่าจิ้มดิ กินอยู่ไม่เห็นเหรอโกรธนะเว้ย โอ้ยกัดกัดเลยหูรบกวนเวลากินข้าวของเต๋า นี่โอ้โหโกรธโกรธโอ้โหจิกจิกจิก <laughs> ทำตาน่ากลัวเหรอเราอะหืมเนี่ย โอ้ยโอ้ยชบะเจอโอ้ยไม่พอใจไอ้กินจ้ะ โอเคนั้นแค่นี้หยุดถ่ายกินให้อิ่มด้วยอีเต๋า
เริ่มอิ่มแล้วนะ
ไปแล้วนะวางแล้วนะ
ต่อกินเกินอิ่มอีกแล้วป้าไม่ต้อง